ต่อไปท่านอิทธิพล ชลธราศิริเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมอิทธิพล ชลธราศิริครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคประชาชนครับท่านประธานครับถ้าจากสถานการณ์ปัจจุบันวันนี้ครับภาคอีสานบ้านผมครับลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลอาจจะยังไม่ท่วมตอนนี้ครับแต่ว่าเดือนกันยายนนี้ครับไม่แน่ครับท่านประธานครับในอดีตที่ผ่านมาครับหรือแม้แต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ รับน้ำเกินความจุจนอ่างแตกครับน้ำไหลบ่าเข้าบ้านเรือนพี่น้องประชาชนสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนหลายตำบลครับนี่แค่ฝนลูกเดียวนะครับ จนอ่างแตกครับและในเดือนกันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้ครับภาคอีสานจะมีปริมาณฝนมากกว่ากรกฎาคมที่ผ่านมาจะมีฝนตกต่อเนื่องเท่ากับว่าน้ำจะมาเติมในอ่างเก็บน้ำเรื่อยๆหรือเขื่อนอยู่เรื่อยๆครับดังนั้นโอกาสที่พี่น้องประชาชนจะได้รับผลกระทบมากแน่ๆครับท่านประธานครับที่ขอนแก่นบ้านผมวันนี้ก็เพิ่งตกต่อเนื่องไปครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาท่วมรอการระบายทั่วเมืองขอนแก่นครับตอนนี้ท่านประธานครับภาคอีสานบ้านผมหน้าแล้งก็แล้งหนักครับ หน้าฝนพอฝนตกอ่างเก็บน้ำไม่ล้นก็แตกครับส่งผลกระทบต่อเกษตรกรรมประมงปศุสัตว์หมู่บ้านชุมชนพื้นที่ทางเศรษฐกิจเพราะโครงสร้างทางภูมิศาสตร์ทำให้เกิดข้อจำกัดในการก่อสร้างไม่สามารถสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ให้มีความลึกที่มากพอเหมือนกับภาคอื่นๆครับอย่างเขื่อนอุบลรัตน์ที่ขอนแก่นรับน้ำได้เพียง 2,400 ล้านลูกบาศก์เมตรน้อยกว่าเขื่อนภูมิพลถึง 5 เท่าครับท่านประธานทั้งที่ความยาวของเขื่อนมากกว่าเขื่อนภูมิพลครับและความลึกหรือว่าความสูงของเขื่อนเนี่ยครับเขื่อนภูมิพลสูงกว่าถึง 5 เท่าครับท่านประธานเพราะภาคอีสานครับมันทำให้ลึกกว่านี้ไม่ได้ครับภาคอีสานเป็นแอ่งกระทะ กระทะคือแอ่งที่แต่ไม่ลึกครับแป๊บเดียวน้ำก็ล้นท่วมครับถ้าฝนตกเหนือเขื่อนติดต่อกันแค่สัปดาห์เดียวครับน้ำนี่เต็มเขื่อนนะครับอย่างปี 54 ครับถ้าจากในสไลด์ครับปี 60 แล้วก็ปี 65 ครับที่ปริมาณน้ำฝนครับมาก ตอนแรกเหมือนน้ำจะหมดเขื่อนอยู่แล้วครับพอ2อาทิตย์ต่อจากนั้นครับน้ำมากจนเกินปริมาณที่เขื่อนสามารถรับได้ครับแล้วก็ต้องเร่งระบายน้ำออกสุดท้ายครับก็ต้องไปท่วมบ้านพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามริมน้ำพองครับ รวมทั้งพื้นที่ภาคอีสานครับไม่ว่าจะลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลส่วนใหญ่ครับไม่มีพนังกั้นน้ำครับไม่ค่อยมีเขื่อนป้องกันตลิ่งอย่างที่ขอนแก่นเรียบลำน้ำชีครับ ท่วมเป็นประจำก็คือหมู่บ้านถาวรหมู่บ้านกุดกว้างตำบลเมืองเก่าครับหมู่บ้านท่าพะเนาตำบลท่าพระหรือที่หนักๆท่วมทุกปีอย่างโซนยโสธรอุบลราชธานีกลุ่มลุ่มแม่น้ำมูลครับอันนี้ก็เช่นกันครับเวลาน้ำเอ่อขึ้นจากลำน้ำครับไม่มีพนังกั้นครับท่วมเท่านั้นครับไม่มีทางอื่นครับ รวมทั้งบ้านเมืองครับพัฒนาเจริญขึ้นครับพื้นที่รับน้ำบางจุดถูกทำลายครับถูกพัฒนาพื้นที่ที่รับน้ำก็ค่อยๆหมดไปครับดังนั้นครับสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งทำเวลานี้ครับการเตรียมความพร้อมของการรับฝนลูกใหม่ที่ จะมาและหนักกว่าเดิมเราต้องตื่นตัวเตรียมตัวติดตามสถานการณ์อยู่เสมอครับเพราะสำหรับภาคอีสานครับเวลาท่วมแป๊บเดียวท่วมครับแป๊บเดียวล้นอ่างแป๊บเดียวอ่างแตกครับ ก็เนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ของภาคอีสานที่เป็นแอ่งกระทะแบบนี้ครับรัฐบาลต้องประเมินผลกระทบ และเตรียมความช่วยเหลือประชาชนที่มีโอกาสได้รับความเดือดร้อนเพื่อ หาพื้นที่อพยพกรณีน้ำท่วมไม่ใช่ไปตั้งเต็นท์นอนตามข้างถนนครับหากรัฐบาลจะเร่งซ่อมอ่างเก็บน้ำต่างๆที่แตกหรือว่าชำรุดตอนนี้ครับคงไม่ทันแน่ๆครับอย่างที่เขตพื้นที่ผมครับอ่างเก็บน้ำห้วยสายบาทฝายห้วยสายบาทตำบลโคกศรีฝายขาดครับท่านประธานครับขาดแล้วซ่อมขาดแล้วซ่อมแบบนี้เอา3 ครั้ง3 รอบแล้วครับท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่ไป2 ท่านแล้วครับปัจจุบันนี้ก็ยังขาดอยู่ครับยังไม่รับการแก้ไขถ้าเจอฝนหนักๆในเดือนหน้าครับลำบากแน่นอนครับอีกสิ่งหนึ่งครับที่น่าเป็นห่วงครับท่านประธานอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กเพราะขนาดของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีปริมาณน้ำมากกว่า 80% ของความจุหรือเรียกว่าใกล้จะเต็มเนี่ยครับมีอยู่ถึง74 แห่งจากทั้งสิ้น 435 แห่งครับโดยเฉพาะในภาคอีสานครับที่มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก ที่มีปริมาณเกิน 80% ของความจุอยู่มากถึง 44 แห่งครับหากเกิดพายุ depression จากทะเลจีนใต้ครับเคลื่อนเข้าประเทศไทยครับหรือมีหย่อมความกดอากาศมาปกคลุมหนักครับ หนักนะครับท่านประธานเพราะฉะนั้นครับรัฐบาลควรเตรียมการประเมินความเสี่ยงการจัดทำแผนรับมือสำหรับอ่างเก็บน้ำเหล่านี้โดยเร่งด่วนครับในพื้นที่ภาคอีสานครับมีโอกาสอ่างเต็มอ่างล้นบางอ่างก็โอกาสแตกครับเพราะฉะนั้นครับฤดูกาลพายุฝนที่กำลังจะเข้ามาในพื้นที่ครับเริ่มชุกมากในเดือนกันยานี้ครับนี่เรายังไม่พูดถึงลานินญานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่แค่อากาศมันร้อนมันแล้งแล้วก็มันระเหยขึ้นไปบนสะสมบนฟ้าครับแล้วก็มันรอจังหวะเจอมรสุมแล้วก็ดูดรวมกันแล้วก็ฝนถล่มลงมาครับข้อเสนอของผมในการจัดการเขื่อนและอ่างเก็บน้ำทุกแห่งที่มีครับคือการประเมินความเสี่ยงทุกปีและต้องมีแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินครับถือเป็นมุมมองสำคัญที่ประเทศไทยจะต้องทบทวนบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคอีสานเกี่ยวกับน้ำเพราะปัญหาเหล่านี้ครับรุนแรงขึ้นบวกกับสภาพอากาศและสภาพโลกร้อนที่ไม่เหมือนเดิมยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็คืออ่างเก็บห้วยเชียงคำที่กล่าวไปอย่างข้างต้นครับจึงอยากอภิปรายในครั้งนี้ครับเพื่อไปถึงคณะรัฐมนตรี ไปถึงครม.ในการ แก้ไขปัญหาในการเตรียมรับมือในเดือนตุลาที่จะมาถึงข้างหน้านี้ครับและในอนาคตข้างหน้าเพื่อพี่น้อง ชาวอีสานเพื่อคนไทยทุกคนครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ